ไม่มีทำอะไรหรอก สวัสดีทุกคน เราไม่ได้มาทำอะไร แค่ระบายสีเกม น่ากลัวไหม ขอพูดหน่อย <sighs> คือหาอะไรทำไม่ได้มั้ง ก็เลยเอามาวาดรูปเล่นๆ ก่อนแล้วกัน ก็ถือว่าไม่มีความแปลกในหัวใจ โอ้ โฆษณาหน้าตาน่ารักชิบเป่งเลย ส่วนที่เหลือนี่วาดเล่นนะ ไม่มีอะไรทำหรอก ส่วนไอ้นี่นะ เอาไปแปลเองนะ มันจะได้ชื่อตัวละครโง่ๆ ของฉันที่ไม่ใช่ตัวละครเลยสักนิด ส่วนที่เหลือไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยว ไม่ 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 ไม่เกี่ยว ซึ่งหลังจากที่เพื่อนได้ทำการมาใน Q&A ของเราไปที่ว่า แต่ตอนนี้เราก็เปิด Q&A ตั้งแต่ 4 ปีที่ผ่านมาแล้วนะ แต่ว่าเราจะไม่อ่าน Q&A ของ My Friend แล้วนะคะ เพราะว่าเราขี้เกียจอ่านนะ คุณแมวโง่เขาส่งอะไรมาให้เราดู
Hey, ¿quién habla?
Mira bien, hijo de tu puta madre. Soy Mencho, güey.
Oh my God.
Relaja tu puta gente a la verga. Soy Mencho, güey. Relaja tus putas partidas, si no te voy a partir tu madre a ti y a toda tu bola de perros. Te tengo identificados 30 güeyes. Hasta tus putos perros te voy a matar si no te relajas, güey. ¿Cómo ves?
Ya está, señor.
เขาเล่นเกมมันนะ
Oh, no, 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 no cuelgues, hijo de uno.
Hey, ¿quién habla?
บ๊ายบายนะ
Mira bien, hijo.
บ๊ายบายนะทุกคน I hate you, I love you, I motherfucking you, I don't like you, I love you บ๊ายบาย.